เอาเลยครับมาเลยสวัสดีครับนะฮะ อ้าวน้องช่อมาก่อนหมูเลยวะนี่ น้ำเขาแรงครับปล่อยเขานะครับ เบิ่งครับโอ้ สุดยอดครับ ลืมล่ำลืมล่ำครับ คอกสะอาดสะอ้านมากครับนะ นี่เข้าคอกใครคอกมันเลยใช่ไหมครับ
เอาเลยเข้าไปเข้ามา
อ๋อครับ
เออตอนนี้เติ้ลเก็บ ตอนนี้เติ้ลเก็บ เปิดก่อนเติ้ลเปิดก่อนบอลเปิดก่อน เปิดก่อนเปิดก่อน
ครับครับนะ นี่อาหารคนในกินนะครับนะนี่อาหารคนในกิน นะสุดยอดครับ นะสุดยอดของหัวกระบาลครับนะฮะแต่ละตัว นี่คือคอกพี่ดอนนะครับนะเสียดอนนะคอกข้างถนนนะครับ ได้รู้จักและจะรักเองนะครับ นี่เป็นฟาร์มงัวอินดูบราซิลนะครับ สุดยอดครับ คอกสะอาดสะอ้านครับในสนามของพี่ดอนนะครับ ฟาร์มสระป่าที่ทางนี้ บรรยากาศดีนะครับ ครับนี่อาหารกินอย่างดี โอ้กระบาลดีขนาดครับตัวนี้ครับ กระบาลดีนะครับมีปานแดงตามโตนะครับ หัวแบบนี้ถ้าผสม หัวแดงนะครับตัวนี้ก็ออก นะโอกาสออกแดงสูงบ่มียีนหัวแดงนะมียีน แดงหลายนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาผสมหัวแดงนี่ก็ออกแดง ครับ ครับอาหารคนนะครับ ผสมกับอาหารคนผสมกับข้าวโพดมัก
ไอ้บีเดี๋ยวนี้
กินอย่างดีอยู่นี่
พรุ่งนี้มีงานเอาผมก็ได้
โอ้ใบดีนะตัวนี้ กระบาลสวยทุกตัวเลย
ไม่ใช่คือมันอะอีกอย่าง คือมันเหมือนว่ามันโดนแล้ววิ่งหนีมันล่อซื้อ5 ปี พอล่อซื้อ5ปั๊บแล้วก็ วิ่งหนีแล้วไปเจอในตัวอีก มันก็กับของจำหน่ายอะไอ้บี ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ที่คุยกันตำรวจที่เงี้ย เดี๋ยวบีเดี๋ยวกูโทรกลับไปกูเรื่อง
โอ้ครับตัวนี้เบิ้งกระบาลครับใบดีครับตัวนี้นะฮะโบทชัดเจนเลยนะครับเป็นม้วนที่โบทลึกเลย ครับเบิ้งครับโบทเกือบเต็มใบเลยตัวนี้ กระบาลสวยนะครับเป็นม้วนที่กระบาลสวย โบท เข้ามาเคิงใบเลยครับ ลำโตก็ดีนะครับตัวนี้นะ ลำโตกับงาม นะผู้ใดสนใจตัวใดนะครับ นะถามเสี่ยดอนเอานะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะให้ไว้ช่วงท้ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ดีกว่านะครับเบอร์โทรจะปักหมุดไว้นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด ตัวนี้ใบดีเบิ้งครับโบทหลังโบทหน้าโบทหลังครับ หลังนี่แบบใบนะโบท เต็มดำเลยนะตัวนี้นะใบนี้เกือบดำครับ ชิบโบทลงมาเคืองใบเลยกระบาลสวยงาม นะครับตะโตฮะนี่โตงามกว้างครับนะโครงสร้างก็ดีนะครับ กระบาลสวยกลมมนเลย กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ นะครับ กระบาลดีทุกโตครับงัวพี่ดอนนะครับ ทำโตดีนะกระบาลสวย สนิทของอินดูบาซินนะเบิ้งกระบาลเพิ่นครับนะ กระบาล เขารับเลยนะ เบิ้งกระบาลนะกระบาลสวยตะโต เลยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็งาม จะไปหา ของกับมีที่ไปหา <laughs> แย่งงานกินของเขานี่ นี่ครับของพี่ดอนนะฮะคอกสะอาดสะอ้านครับนะฮะบรรยากาศดี นะคอกสะอาดสะอ้านบรรยากาศดี นี่ฟาร์มในฝันเลยครับแบบนี้ อย่างนี้บ่อปลาพร้อมนะครับ บ่อปลา นี่ครับอยู่ กว้างกว้าง นะ กลางทุ่งนาเลยนะ กันกินกันยังอร่อยอร่อยครับ กินกันยังอร่อยอร่อยเลย ไงลูก แซ่บบ่ เลี้ยงอย่างดีครับพี่ดอนนะครับ ความสูงคนเลี้ยงงัวนะครับนี่ สุดยอด ห้องดีถึงห้านี่ก็ได้ โบดคักโบดแน่เถอะนะยกหัวขึ้นพอดีครับ โอเคครับพี่น้องครับนะจังใดก็ มื้อนี้ผมต้องไวเทคนะครับก็พบพ่อพี่น้องก่อนสมีก่อนนะครับนะอย่าลืมกด Subscribe นะกดติดตาม อย่าลืมกดปุ่ม กระดิ่งนะครับนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผมต้องไวเทคก็สวัสดีครับ